สวัสดีค่ะทุกท่าน หยิบข่าวมาเล่าต่อโดยมาดาม เอ บี วันนี้ขอเสนอเรื่อง เครื่องซักคน ช่วยอาบ นวดเป่าแห้ง ครบจบใน สิบห้า นาที คนขี้เกียจอาบน้ำถูกใจสิ่งนี้ เครื่องซักคน หรือเครื่องซักผ้ามนุษย์ แค่นอนฟินฟิน มีตัวช่วยอาบ นวดเป่าแห้งเสร็จสรรพ บริษัทเทคโนโลยีของญี่ปุ่น เปิดเผยแผนการผลิตเครื่องซักผ้าสำหรับมนุษย์ เป็นอ่างอัลตราโซนิกที่จะช่วยทำความสะอาดร่างกาย นวดเพื่อผ่อนคลาย และปิดท้ายด้วยการทำให้ร่างกายแห้งอีกด้วย ทั้งหมดที่พูดมา เป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ซึ่งใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น บริษัท Science Company Limited ตั้งอยู่ในโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมห้องน้ำ และห้องครัว สัญญาว่าจะส่งมอบเครื่องซักผ้ามนุษย์ที่ทันสมัยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Mirabo มีชื่อโครงการว่า Project Usoyaro ซึ่งเป็นเทคโนโลยีฟองละเอียด มีเซ็นเซอร์ตรวจสอบที่หลากหลาย และระบบปัญญาประดิษฐ์ เพื่อสร้างประสบการณ์อาบน้ำที่ซับซ้อน นักวิทยาศาสตร์ระบุว่า เป้าหมายของโครงการ Usoyaro ไม่ได้เป็นเพียงแก่การทำความสะอาดร่างกายอย่างทั่วถึงเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่สำหรับการบำบัด ซึ่งผู้ใช้งานสามารถผ่อนคลายไปกับเสียงเพลง และมุมมองของภาพที่แสดงในน้ำ ทั้งนี้เซ็นเซอร์ภายในเครื่องจะวัดสถานะของเส้นประสาทซิมพาเทติกและพาราซิมพาเทติก ในขณะที่ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ จะใช้ข้อมูลที่รวบรวมมาเพื่อสร้างบรรยากาศที่สะดวกสบายที่สุด สุดท้ายบริษัท Science คาดว่าความสำเร็จของโปรเจกต์ Usoyaro จะส่งผลให้มีเครื่องซักผ้ามนุษย์ที่ใช้งานได้จริงภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งบริษัทคาดหวังว่าจะสามารถนำจัดแสดงที่งานโอซาก้าเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า ขอขอบคุณสนุก แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ